สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดัมทีมเช่นเคยนะ อ่ะ หกล้อมาทำอะไรกันเนี่ย จะวิ่งดินเหรอ เดี๋ยวเราลองไปสอบถามเทพบุตรฟันหลอผมก่อนว่า เอาหกล้อมาทำอะไร เอาหกล้อมาทำอะไร
คงได้มันไม่ได้หรอก
ฮะ โอ้โอ้โอ้ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เผลอไม่ได้ไอเราก็จะเดินไปถามป๋าเย้ยว่า เอาหกล้อมาทำอะไรวิ่งดินหรือเปล่า วิ่งดินจะวิ่งได้ไหม หรือว่าจะทอยเป็นทอด ฮะทอยมาเป็นทอดแล้วก็ตักใส่หกล้อดำเลย โอ้โหดูดินน่ะ โอ้แม่เจ้า ทำไมกลัวขาดทุนหรือไงเลยเอาดินกลับบ้าน กลับไปก็ไม่เกียร์ด้วยนะ นู่นทั้งสองคันเลย อ่ะ เอามาเคลียร์กระบะดำกันหรือไง อย่าไปถามให้อย่าไปถามครับ โอ้ ทางนู้นก็บอบจะโอ้ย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  โอ้ย มาถึงไหม ไอเราว่าจะไปถามเขาหน่อยเผลอไม่ได้ทางนี้ จ้องแต่บอมอย่างเดียวบอมอย่างเดียว อย่าไปถามที่ว่าจะวิ่งดินกันหรือไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้ยหนอ ใครได้ตั้ง หลักตั้งตัวสักหน่อยโอ้โหเผลอไม่ได้ จะหันมาทางนี้ทางนี้ก็บอมเอาบอมเอา เอ้ย ถือว่ามีกระสุนเยอะหรือไงบอมไม่ยอมหยุดเลย อ่ะผมไปถามแล้วนะ ไม่ได้มาวิ่งดินหรอกครับ เอามาให้เจ้าส้มเช้งแคะกระบะดำให้ และที่บริษัทไม่มีเสียมหรือไง ต้องขี่มายันนี่เลยมาให้แม็คโครแคะให้ บอกว่าเหนื่อย ถ้าแคะเองเหนื่อยว่างั้น โอ้โห ไปจอดทิ้งไว้บริษัทตั้งแต่กี่วันแล้วเนี่ย 2-3 วันแล้วและไม่แคะ แคะไม่ไหวเหนื่อย เลยมาให้เจ้าส้มเช้งแคะให้
ด่ามันไหม
แล้วทำไมไม่แคะอยู่บ้านล่ะ
เอ้า ด่ามันไหมมันคุ้ยน่ะ
นี่มาแค่กระบะดำนี่นะ
ใช่วันนั้นท้ายมันหลุด
ถ่ายไม่หลุด
มันพับมันน่ะนะ มันไปจมอยู่สนามกีฬาที่นี่ให้เขาโกยดิน
แล้ววันนี้วิ่งดินไหมอ่ะ
ไอ้ไม่รู้
ไม่วิ่ง
ครับ
มาแค่กระบะดำนี่นะ
ใช่
โอ้โห
คำสั่งว่า ต้องรีบแกนะถึงจะหนึ่งที่สุดนะ
แล้วทำไมไม่แคะอยู่บ้านไม่มีเสียม ไม่มีเสียมหรือไง
ใช่ ไม่มีแรง
ไม่มีแรง <laughs> เอา
โอ้โห
มานะเอามานี่มาให้แมคโครแคะกระบะดำให้ฮะทั้งสองคัน
เบาเพ่เบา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 
<laughs> เอาดีดิคนขี้ตมน้ำไม่ได้ไหลได้ถ้าเป็นรูอะ
ไม่เลยมันก็อยู่
ฮะ
ที่เธอเนี่ยมันรั่วหมด
ทำรูซะมั่งก็ดีจะได้ระบายน้ำ โอ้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 เบา
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
เบาเบาเบา โอ้เจ้าไก่อบฟาง เอาโอ้โหดี
ใจเย็น
แค่ออกมาแล้วประมาณ2 โมงกีได้ฮะ
ค่อยเป็นค่อยไป
โอ้โอ้ ทางนู้นก็บอมมาอีกแล้ว
ไหนอ่ะ ห้วย
อ้าว ไม่เอาไม่เอาอย่าด่าไม่สุภาพ
เลยมันต้องมีใส่ไม่ดี
นิสัยไม่ดี
โอ้เปื้อนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ดูดิ
เดี๋ยวเจอ
ทางรถนี่
กินเหล้า
เปื้อนด้วยขี้โคลนครับโดนบอมไปเมื่อกี้ โอ้กระเด็นมาจนถึงนี่นะประตูรถเปื้อนเลย อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
โอ้โห สามตัด
โอ้ยอยู่นี่เผลอไม่ได้ สายตานี่ต้องสอดส่องทุกมุมนะ เผลอไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้ โดนบอมเยอะซะเหลือเกิน โอ้ยยืนคุยก็ไม่ได้ ต้องระวังฮะต้องระวัง เริ่มทอยดินมาแล้วครับหัวหน้า เริ่มทอยจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเจ้าส้มเช้งเราก็ จะลงไปช่วยฮะ นี่ลงไปช่วย ไอเราก็นึกว่าจะมาวิ่งดิน เห็นหกล้อมาทั้งสองคัน มาให้แมคโครแคะกระบะดำให้ บอกว่าไม่มีแรงแคะ ป่าเย้ยก็เป็นคนอย่างนี้แหละ เทพบุตรฟันรอผม แอะ มีการควักมือเรียกแล้วเอาแล้วครับเชื้อเริ่มแพร่กระจายแล้ว <laughs> มีการเอาบุ้งกีควักเรียกอีก เจ้าไก่อบฟางแหมเดี๋ยวก่อน เชื้อเริ่มกระจายกันแล้ว เชื้อแกล้งคนนี่ อ่ะเรียบร้อย ลงไปช่วยทอยดินหัวหน้า ผมอยากรู้จังเลยว่า พอเวลาเสร็จงานเนี้ย พวกตะเข็บ ที่ว่ากั้นน้ำนี่จะเอาออกไหม จะละเลงก้นบ่อไหม ถ้าละเลงนี่คงจะยากนะ อย่างน้อยก็ต้องสูบน้ำให้แห้งฮะ ถึงจะละเลงก้นบ่อได้ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆฮะ ว่าหัวหน้าจร๊ยเรา จะทำแบบไหน ไปยังไงมายังไงฮะ แต่ที่รู้ๆนี่ เป็นการทอยดินอย่างเดียวครับขึ้นเอามาปั้นคูฝั่งนี้นี่ แบบนี้นะฮะ นี่ ทำตลอดเลยนะยันถึงหลัง นู่นแหละสุดนู่นแหละนี่ ทางนี้ก็ จะต้องตัดก้นบ่อ ดึง slope ปั้นคูมาฝั่งนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราคอยติดตามไปเรื่อยๆ ผมก็จะมาเรื่อยๆนะฮะมาโดนขี้โคลนเรื่อยๆ โอ้ยไม่ใช่ดิ มาดูการทำงานของหัวหน้าจร๊ยเรื่อยๆ อ่ะไปไหนล่ะ ตั้งลำตั้งลำตั้งลำ ดีนะ ที่พื้นข้างล่างมันเป็นดินแบบนี้ ถ้าขุดไปไม่เจอเจอแต่ดินเละๆเปียกๆนี่ งานเข้าเลยนะ นี่ ความลึกนะลงไปแค่ 1.60 เมตรเองนะครับ ตอนที่ช่างมาวัด ว่าขุดลึกแค่ 1.60 เมตรเอง แต่ด้วยว่า เฉพาะเอาขี้โคลนไปก็ล่อเป็นเมตรแล้ว เหลืออีก60 เซนนี่ให้เอาดินขึ้นมาปั้นคู คงจะไม่พอฮะ จะเอาขี้โคลนมาปั้นคูมันก็ปั้นไม่ได้นี่นะฮะ หัวหน้าจร๊ยก็เลยเลือกวิธีว่า ขุดให้ลึกกว่า 1.60 เมตร เพื่อเราจะได้ดินแห้งขึ้นมาปั้นคู แล้วก็เอาขี้โคลนลงไปแทนครับ นี่ต้องใช้วิธีนี้นะ ถ้าดินมันแห้งๆดีๆเนี่ย ขุด 1.60 เมตรนี่สบายแป๊บเดียวฮะ ตักขึ้นมาปั้นคูเลยกรณีถ้าดินแห้งนะ แต่ยังว่าแหละเฉพาะขี้โคลนมันก็เมตรหนึ่งแล้วเอามาปั้นคูก็ไม่ได้ต้องใช้วิธีนี้แหละฮะ ล้วงให้ลึก ลึกกว่า 1.60 เมตร แล้วเอาขี้โคลนเข้าไปแทนนะ มันถึงจะผ่านนะงานนะ อ่ะเดินมาอีกแล้วเดินมาอีกแล้วจะมาบอมผมหรือไง นี่ถ้าตัวเดินไม่ดีนี่มีสิทธิ์นะ นี่อาศัยว่ากำลังเดินตัวเดินนี่ดี ก็เลยลุยขี้โคลนได้สบาย ถ้าประเภทที่เดินแบบโอ้โห อ้าวนี่เอาแล้วเริ่มลงแล้ว เริ่มละเลงลงไปในน้ำแล้ว ใส่มากๆระวังมันล้นมากลับคืนนะนี่หายบุ้มหายบุ้มเลย ตรงที่บริเวณน้ำนี่ประมาณ2 เมตรได้นะ2 เมตรกว่าฮะ2 เมตรที่หัวหน้าโจ้ยขุดมาอย่าเดินลงมานะ เดินลงมานี่บุ๊บเลยนะ นี่ เนี่ยแกก็ระวังฮะคอยกดดูด้วย ว่าข้างหน้ามันแข็งไหมมันหลวมไหม ไม่กดไม่ได้นะ ลงกับดักตัวเองนี่โอ้โห ผมไม่ต้องพูด ผมได้คลิปเด็ดเลย โอ้โห อ่ะด่านนี้ก็ทอยมาแล้วครับ ทอยขึ้นมาฝั่งนี้แล้วโอ้ เริ่มมีเซาะด้วยนะถนน หัวหน้าโจ้ยเราก็กดไปเรื่อยๆครับกดดูว่าตรงไหนแข็ง ตรงไหนไม่แข็งอ้าวพลิกมาแล้วพลิกมาแล้ว โอ้โหขี้โคลนล้วนๆนี่ ตัวเดินกำลังยังดีอยู่นะ อ้าว ต้องช่วยดึงตัวเองครับไม่งั้นเดินไม่ไหว อ่ะมาด้านนี้นะครับมาด้านนี้แล้วจะมาละเลงขี้โคลงไปหรือไงนี่ ลงไปในน้ำนี่นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเอียงนะถอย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 เอ้ยเนาะ ตรงนั้นมันปากบ่อ เกือบไหมล่ะหัวหน้าใช่ไหมดีแกเห็นปุ๊บนะเลยเดินถอยหลังไปฮะ เกือบเลยอ้าวบินมาทางนี้บินมาทางนี้หน่อย โอ้โหถ้าตะแคงลงหลุมนี่ ดูไม่จืดเลยนะ อ้าวเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย โอ้ยเกือบเลยไม่ล่ะเมื่อกี้ นี่แหละขี้โคลนมันลงไปเรามองไม่เห็นฮะ ว่าตรงไหนผืนมันแข็งไม่แข็ง อ่ะเดินขึ้นมาทางนี้แล้ว เกือบเลยหัวหน้าเราเกือบเลย อุตส่าห์พูดเมื่อกี้แมบอย่าสร้างช็อตเด็ดให้ผมนะผมไม่เอา ลื่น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  โอ้ย อย่าไปยืนชิดมากก็ไม่ดีนะ เผื่อดินมันพังลงไปในน้ำมาซวยเลย นี่แกกำลังจะมาโยนขี้โคลนครับโยนขี้โคลนมาใส่ในน้ำ ละลายขี้โคลนฮะ อ้าวอ้าว อีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ เราอุตส่าห์ลุ้น นี่ฮะ นี่ฮะ หัวหน้าเรากำลังมาละเลงขี้โคลนครับตรงนั้นมัน ตันแล้วมันอั้นแล้วดันมาไม่ไหว ขี้โคลนมันดันมาไม่ไหวแล้วนี่ต้องมาโยงขี้โคลนตรงนี้ออกครับ เพื่อจะเวียงขี้โคลนฝั่งนู้นมาต่อนี่ ละลายไปละเลงไป กับดักทางนั้นเลยนะ ข้างหน้านี่ อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยโยนเบาๆดีๆก็ได้ เอาเข้าไป นั่นแหละเอาเข้าไป วางดีๆแบบ ที่เขาวางไม่เป็นหรอกต้องทำให้เขาจำ ว่าต้องวางอย่างนี้ นี่แบบนิ่มๆนวลๆไม่เป็นไง อ่ะมาละเลงขี้โคลนแล้วฮะ อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามครับมาเรื่อยๆครับมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้ดูความเคลื่อนไหว บ่อหลวงบ่อที่2ของหัวหน้าโจยว่าแต่ละวันแต่ละวัน มีความแตกต่างยังไงบ้าง ดูเขาทำนะดูเขาทำไป จากคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลบขี้โคลนก่อน ไม่งั้นแหละนี่ ดู นี่ เดี๋ยวผมต้องไปหลบขี้โคลนก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ